สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้มาพบกันกับวิชานี้ค่ะศิลปะนะคะ แต่ก่อนที่ลูกจะไปเรียนศิลปะในวันนี้ แม่หนูขอเชิญนะคะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ มาเคลื่อนไหวประกอบเพลง จะเป็นเพลงอะไรนั้นไปติดตามเลยค่ะ มาเถิดเรา มารวมร้องเพลงกัน พวกเราทั้งนั้นลุกขึ้นพลันทันที แล้วเราก็หันหน้ามาหากันยักคิ้วให้กันแล้วก็สวัสดี เสร็จครันเราก็หันกลับมา สนุกหนักหนาแล้วตบมือ5 ที เอ้า 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 33 นะคะ ประดิษฐ์แจกัน วาดภาพระบายสี ออกแบบลวดลายแจกัน และนำไปประดิษฐ์นะคะลูก สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะลูก ก็คือ ดินสอนะคะ สีไม้ค่ะ ไหมพรม กาว ขวดนมหรือขวดพลาสติกทั่วไปนะคะที่หาได้นะคะ กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษสีแบบไหนก็ได้ค่ะลูก แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะคะ แค่ลูกวาดภาพระบายสีในใบงานนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราแค่นี้ก็พอแล้วค่ะสำหรับคนที่หาวัสดุอุปกรณ์ได้นะคะ ก็สามารถทดลองแล้วก็ประดิษฐ์ได้เลยนะคะลูก เรามาดูตัวอย่างกันนะคะลูก นี่คือการประดิษฐ์แจกันจากขวดน้ำนั่นเองค่ะลูก สวยงามไหมคะ ส่วนภาพนี้นะคะลูก ก็คือการใช้ขวดนมนะคะ มาประดิษฐ์เป็นแจกันนั่นเองค่ะลูก หากใครไม่มีวัสดุอุปกรณ์นะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะลูก แค่ลูกระบายสี วาดภาพระบายสีในแบบฝึกหัดส่งให้คุณครูแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการทำศิลปะในวันนี้นะคะ ผลงานของทุกคนนะคะ คุณครูรอติดตามชมอยู่นะคะ สงสัยว่าต้องน่ารักและสวยงามแน่ๆเลยนะคะ แล้วกิจกรรมในวันนี้สนุกไหมคะลูกค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ